ไม่ได้หวังให้ใครจดจำแม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ
ปีใหม่ไทยครับ
ไม่ ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอทูลศักดิ์ศรี สิ่งใด แม้แต่ลมหายใจ ก็ไม่เคยนายหนี คนดีไม่มีวันตาย พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณ ขอเธอทูลศักดิ์ศรี สิ่งใด แม้แต่ลมหายใจ ก็ยอม สุขภาพดีนะคะ ยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยนายหนี คน แม้ว่าไม่มีวันจะพลาดไป ทำอะไรดังฝันไป เพราะเราร่วมใจ อาจจะเดินทางไกลอาจจะอยู่คนเดียวหากเดินไปคนเดียวจะหลงทาง แต่แม้มีเราช่วยกันทุกอย่าง แม้บางทีทางนั้นจะมืดมัวอย่างน้อยมือเราจับกันไว้ จับมือไว้แล้วไปด้วยกัน
ไป
สูงอายุเป็นพลังค่ะ
เป็นพลัง
พลังพัฒนาประเทศค่ะ
ว่ามา นี่สูงอายุเหรอ
เกือบแล้วค่ะ เป็นลูกน้อง คุณยายค่ะ
นี่อันดับสอง สุขภาพแข็งแรง อันดับหนึ่งไปไหนล่ะ
อันดับหนึ่งเสียชีวิตท่านเป็นผู้ชาย
อ๋อผู้ชายแล้วอายุเท่าไหร่
ค่ะผู้ชายอายุ 85ค่ะท่านค่ะคุณยายนี่80ค่ะ
แข็งแรงนะ
ค่ะ อยู่บ้านบางแคท่านค่ะ
ทุกรุ่นทุกวัยทำให้ประเทศชาติสังคมมีเสถียรภาพ
ต่อไปเลย
จ้ะ มากมากครับ